สวัสดีครับ กล่าวสวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวนะครับ ก็รีวิวนี้เป็น ISSC สองสอง นะครับ ก็วันนี้มาทั้งหมด สาม สีนะครับ เป็นปืนนะ blank gun งานจากค่าย CEONIC นะครับ ตัวนี้ สินค้าเป็นสินค้าโควต้านำเข้าจากกรมการปกครองนะครับ เป็นรอบโควต้าของปีที่แล้วนะครับ ก็มีทั้งหมด สาม สีที่มาวันนี้ นะครับ สีทราย นะครับสีดำทรายเนาะ ISSC M สองสอง AUSTRIA ปืนตัวนี้นะครับ มีทั้งหมด สาม สีอย่างที่เห็นนี่สีดำล้วนนะครับ สีดำล้วน ในโมเดลของปืนตัวนี้นะครับ เป็นโมเดลที่จริงๆแล้วหน้าตาแบบนี้รุ่นนี้แบบนี้เลยมีนะครับ ชื่อรุ่น ISSC M สองสอง เนี่ยแหละครับ มันจะยิงจริงๆสำหรับปืนจริงเนี่ยมันยิงเฉพาะปืน ลูกขนาดจุดสองสองนะครับ โมเดลทรงกล็อกนะครับ ทีนี้ในโมเดลของ blank gun เนี่ยจะยิงลูก เก้า พี เอ เค นะครับ จากโรงงานมาจะมี หนึ่ง ปืนและ สอง แมกกาซีนนะครับ จะได้ สอง แมกกาซีนจากโรงงาน CEONIC นะครับ มีแมกกาซีนให้ สอง ตัว แมกกาซีนบรรจุ สิบห้า นัดนะครับ ใส่ประมาณสัก สิบสี่ นัดพอนะครับ ใส่แล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ISSC AUSTRIA นะครับ เนี่ย แบรนด์ ก็เป็น CEONIC นะครับ ตุรกีเป็นผู้ผลิตเนาะ มี serial number ที่ตัวช่องคัดปลอกแล้วก็ตัวสไลด์นะครับ เลขตรงกัน นะครับ ก็ ใส่แล้วจริงๆแล้วมันก็คือปืนทรงโมเดล Glock นะครับ มีรางติดอุปกรณ์เสริมนะครับ ในลำกล้องก็จะมีจุกเพิ่มแรงดันอยู่นะครับ มีเหล็กก้านถักอยู่แบบนี้เนาะ นะครับ มี checker สำหรับ ด้านหน้าซ้ายกับขวานะครับ ซ้ายขวา checker กันลื่นเนาะ checker ก็คือเอาไว้ขึ้นลำแบบเนี้ย บางคนก็จะไว้ฮิปขึ้นแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็มีด้านหลังนะครับ มีโหมดในการยิงก็คือมีโหมด safe นะครับ safe safe ตรงนี้นะ ถ้าดันขึ้นก็จะเป็น เหนี่ยวไกแล้วก็มีนก นกจะซ่อนอยู่ตรงหลังนะครับ ด้านหลังของสไลด์ แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราลง safe นะครับ นกเขาก็จะดีด ดีดกลับนะครับ ถ้าเกิดง้างนกอยู่แล้วลง safe นะ ง้างนกอยู่แล้วลง safe ตัว ตัวแผ่นปิดเข็มก็จะ ทำหน้าที่บิดขึ้นมา ปิดตัวนก แล้วนกก็จะตีกลับแบบนี้ นี่คือระบบปกติของตัวปืนนะครับ แล้วก็ศูนย์หลัง นะครับ ศูนย์หลังเป็นแบบนี้เลย ศูนย์หน้าแต้มสีแดงมาเนาะสำหรับสีดำนะครับ งานก็โอเคนะ งานดีเลยนะครับ มี safe เหมือนปืนกล็อกนะฮะ มี safe อยู่ที่ลิ้นไกตัวนี้ด้วยนะครับ ก็คือเราง้างนก แล้วก็เราเรากด เราไม่กดลิ้นไกตรงนี้นะ อ่ะนี่เราไม่กดตัวนี้ไกก็จะยิงไม่ได้ สมมุติว่าเราเหนี่ยว จับไม่เต็มไกนะครับ เห็นไหมฮะ มันก็จะเป็น safe เหมือนปืนกล็อกนะ มีลิ้น safe ให้ นะครับ แล้วก็ในกล่อง ตัว นี้ ก็จะมีตัวนะครับนอกจากมีแม็กให้สองอันนะ มีหนึ่งปืนหนึ่ง สองแมกกาซีนนะครับมีน้ำยาหยอดสไลด์หล่อลื่นนะครับตัวนี้เป็นน้ำยาสำหรับหยอด หยอดสไลด์ตัวนี้ หยอดหล่อลื่นนะครับหยอดขอบสไลด์แต่แถมมานิดนึงนะแถมมานิดนึงเราจะแนะนำเป็นน้ำยาศูนย์ศูนย์เจ็ดของเราดีกว่านะครับเดี๋ยวเราแนะนำอีกทีนึงก็มีแส้สำหรับล้างขัดลำกล้องนะล้างทำความสะอาดลำกล้องมาให้ หนึ่งชุดนะครับแล้วก็ตัวนี้อ่าเมื่อกี้ผมหยิบมามันคือตัว อ่าล็อก ตัว safe นะครับเนี่ยมันเอาไว้บิดตรงนี้ เพื่อนๆลองดูดีๆนะครับมันจะมีตัว S แล้วก็ตัว F นะครับมันเอาไว้บิดเพื่อ safe ไกตัวนี้เอาขามันเกี่ยวเข้าไปนะครับแล้วก็บิด บิดเพื่อล็อกนะครับ นี่ แล้วไกก็จะแข็งไปเลยนะครับถ้าปลด safe ก็ แกล็กมาที่ตัว S นี้ มันจะมันจะยากนิดนึงนะครับ อ่าแต่มันเอาไว้ขันตรงนี้ นี่ อันนี้ฝั่งนี้ขันไม่ได้นะมันต้องมาจิ้มฝั่งนี้นะครับนี่นี่ฝั่งนี้ฝั่งขวาของปืนนี่ครับ เอาแง่งตัวนี้กับเขี้ยวตัวนี้เข้าไปแล้วก็บิด อ่าโอเคนะครับประมาณนี้ ก็คือเขาจะมีกุญแจสำหรับ key เนาะกุญแจสำหรับตัว safe ตัวปืนให้อีกหนึ่งชุด ก็ก็จะมาครบแบบนี้เลย อ่ะโอเคมีเหมือนกันหมดนะครับหนึ่งปืนสองแมกกาซีนน้ำยาหยอด ประแจขัน safe ปืนแล้วก็แส้ล้างลำกล้องนะ อ่ะอันนี้ก็ศูนย์หน้าศูนย์หลังศูนย์หน้าอ่ะเหมือนกันนะครับ แต้มสีแดงเหมือนกันนะครับ ฝั่งฝั่งฝั่งซ้ายของปืนมันจะมีตัวสัญลักษณ์สีแดงแต้มไว้อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าฝั่งขวาของปืนเนี่ย มันก็จะมีเหมือนกันมีแบบว่าเขาเรียกว่าปุ่มปรับซ้ายขวาเหมือนกันอย่างนี้นะครับนะ แล้วก็ฝั่งนี้ เหมือนกัน สำหรับคนถนัดมือซ้ายนะครับ safe นะแล้วก็ถนัดมือขวา สีเงินด้านก็สวยดีนะ อันนี้เขาเรียกสีเงินด้านเนาะ นะครับ ประมาณนี้ ส่วนหน้าส่วนหลังเหมือนกันนะครับต่างกันตรงที่สีสไลด์เฟรม จับกระชับนะครับมีร่องนิ้วนี่มีร่องนิ้ว checker กันลื่นมีร่องนิ้วให้ งานก็โอเคนะครับช่างแบงค์ขอน้ำยาศูนย์ศูนย์เจ็ดหน่อย นะครับน้ำยาศูนย์ศูนย์เจ็ดของเราอ่าอันนี้ ปกติแล้วมันกระป๋องสองร้อยห้าสิบบาทเนาะ ไม่มีกลิ่นเหม็นป้องกันสนิมล้างคราบตะกั่วคราบเขม่าวดินปืนไม่ทำลาย ไม่ทำลายยางโพลิเมอร์ นะครับจริงๆแล้วจะเรียกว่าเอาไปฉีดปืนบีบีกันก็ได้เพราะว่าทางโรงงาน T-Bond เนี่ย T-Bond นะยี่ห้อดีนะครับศูนย์ศูนย์เจ็ด T-Bond ซี แอล พี ตัวนี้เนี่ย ก็เป็นเทคโนโลยีการนำเข้าน้ำยาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ตัว T-Bond เนี่ยศูนย์ศูนย์เจ็ดเนี่ยมีแถมผ้าชามัวให้อีกหนึ่งผืนพร้อมหลอดสำหรับฉีดแบบนี้นะครับแบบนี้ น้ำยาเป็นแบบนี้มันสามารถฉีดตัวปืนนะครับอันนี้กระป๋องปกติแล้วกระป๋องสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็ใครดูคลิปวิดีโอนี้ซื้อไปพร้อมปืนเลยได้เลยนะครับ กระป๋องเราคิดแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเอง แล้วก็ตัวปืนวันนี้โปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นเออมัวแต่บรรยายสรรพคุณเนาะ โปรโมชั่นของเราก็คือเอาไปเลย เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทแถมลูกหนึ่งกล่อง หนึ่งกล่องของเราก็คือตัวนี้ เพื่อนๆสามารถเลือกได้ว่าเพื่อนๆจะเอาเป็น ลูกปลอกเงิน มูลค่า หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ต่อกล่อง หรือเพื่อนๆจะเลือกเป็นลูกปลอกทองนะครับ มูลค่า หนึ่งพันสองร้อย บาท เช่นเดียวกันนะครับ เลือกได้เลยว่าจะเอาลูกปลอกเงินลูกปลอกทอง เพราะว่าตัว CEONIC ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งลูกปลอกเงินและลูกปลอกทองนะครับ ปืนเป็นระบบ ซิงเกิลนะครับ ความหมายคือเป็นระบบซิงเกิล ไม่สามารถยิง full auto ได้นะ บางคนบอกเอ้ยมันเป็นก๊อกสิบแปด มันคล้ายๆก๊อกสิบแปด มีปุ่มปรับ โหมดด้านหลังนี้ไม่ใช่นะ ตัวนี้มันเป็นตัวเขาเรียกว่า safe นะครับ ประมาณนี้ พอฉีดน้ำยาแล้วก็ดูดีเลย ก็ขายขายไปพร้อมปืนเนาะน้ำยาศูนย์ศูนย์เจ็ดตัวเนี้ยเราเอาแค่กระป๋องหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเอง นะครับ เราเอาแค่กระป๋องหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเอง อันนี้ยังไม่ได้ฉีดนะ ลองดูฉีดสีดำปุ๊บ เห็นไหม ฉีดตามขอบสไลด์ครับ น้ำยาที่แถมมาในกล่องอาจจะ น้อยไปนะ น้อยไป นิดเดียวอะแถมมามันเป็นน้ำยาหยอด แต่อันเนี้ยทั้งล้างทั้งหยอดทั้งหล่อลื่นอยู่ในตัวเดียวกันหมดนะครับ น้ำยาศูนย์ศูนย์เจ็ดตัวนี้นะ ทั้งล้างทั้งหยอดทั้งหล่อลื่น แล้วเป็นแบรนด์จากยี่ห้อทีบอนนะครับ จากยี่ห้อทีบอนนะตัวนี้นะ งานญี่ปุ่นนะครับ ก็เอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเอง ฉีดได้ทุกส่วนของตัวปืนนะครับ แขวนสไลด์ก่อน แล้วก็ฉีดตรงนี้ฮะ แห้งๆนี่ใช่ไหมเราก็ฉีดเข้าไป ป้องกันสนิมไล่ความชื้นนะครับ ใช้ล้างนะใช้ล้างปืน ใช้บำรุงหล่อลื่นปืนนะครับ อันนี้ไม่รวม คือราคานี้ เจ็ดพันห้าร้อย แถมลูกหนึ่งกล่องนะ เพื่อนๆเลือกเอาว่าจะเอาตัวไหน ยังไม่รวมน้ำยานะครับ น้ำยานี้ เพื่อนๆซื้อเพิ่มเองก็แล้วกันเนาะ พิมพ์บอกแอดมินก็แล้วกันถ้าเกิดจะซื้อนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาท รวมค่าส่งแล้วเรียบร้อยนะ ไม่เราไม่ได้คิดอะไรเพิ่มนะครับ เลือกได้เลยว่าจะเอาสีไหน นะ เจ็ดพันห้าร้อย บาทรวมส่ง แถมลูกอีกหนึ่งกล่อง ลูกอืมถ้าซื้อพร้อมปืนก็เพิ่มไปอีกหนึ่งกล่อง ถ้าสมมติว่าจะซื้อพร้อมปืนก็พิมพ์บอกแอดมินเดี๋ยวเอาไปพันหนึ่งถ้าซื้อพร้อมปืนนะครับ เอาไป หนึ่งพัน บาท อ่ะ มา มาดูน้ำหนักกันครับ สรรพคุณตัวปืนเรารู้แล้วเนาะ มาทางนี้ดีกว่าครับกล้อง เออแสงมาทางนี้ วันนี้ช่างยนต์อาจจะมาทำมาปล่อยรีวิวเช้าหน่อยนะครับ อย่าตกใจนะ อ่ะศูนย์ศูนย์แล้วมา น้ำหนักอยู่ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดหก ประมาณ เจ็ดขีดกว่าๆนะครับ ลำกล้อง ลำกล้องตัวปืนนะครับ จะเท่ากับปืนก๊อกเลยเนี่ย คือถ้าเกิดเราเอาลูกปืน เราเอาลูกปืนมาใส่ในใน chamber เนาะ เราก็จะได้ขนาดลำกล้องที่แท้จริงของเขาก็คือประมาณนี้ ประมาณสามนิ้วสี่นิ้วอะประมาณสี่นิ้วนะครับ หรือประมาณสิบเซนนะครับ แต่ถ้าวัดจาก โคนอ่าถ้าวัดจากตัวช่อง รังเพลิงทั้งหมดอ่าแล้วแต่คุณจะเรียกนะ นี่ก็จะได้ประมาณสี่นิ้ว สิบเอ็ดเซนนะครับ ประมาณสิบสอง สิบสองเซนประมาณนี้สี่นิ้วครึ่งประมาณนี้นะครับ เอา ถือว่าสวยงาม มาเดี๋ยวเรามาลองบรรจุยิงดูนะครับ ปึ๊บวิธีการเล่นนะครับวิธีการเล่น นี่ฮะ ก็โหลด มีคนมีคนโหลดลูกปืนแบบนี้ด้วยนะ <laughs> เราบอกไม่เข้าคือแมกกาซีนมันมีช่องอยู่นะครับเพื่อนๆครับใส่ตรงนี้แล้วดันเข้ามา ใส่จากประมาณครึ่งแม็กนึกออกไหมฮะ ประมาณครึ่งแม็กอย่างเงี้ย กดเข้ากดลงไปก่อนแล้วสไลด์เข้าแบบนี้นะครับกดลงไปก่อน <laughs> กดลงไปก่อนเราสไลด์เข้าแบบนี้นะครับ อันนี้ผมใส่ไปห้านัดนะครับ ห้านัด อ่ะ สีเงินสีเงินอ่ะสีเงินด้วย สีเงินอีกสักห้านัดนะครับ คือปืนแกะกล่องจากโรงงานมาแล้วก็เอามารีวิวเลยนะครับ สินค้ามีจำนวน จำกัดนะครับมีไม่เยอะนะ นะครับมีไม่เยอะบอกก่อนรอบนี้เพราะว่าโควต้านำเข้าเนี่ย เหลือน้อยมากแล้วนะครับที่จะสามารถนำเข้ามาขายในยังประเทศไทยได้นะครับ ก็กรมการปกครองเป็นผู้อนุญาตนำเข้าแล้วก็ผู้นำเข้าก็นำเข้ามาผ่านพิธีกรรมทางศุลกากรเสียภาษีอย่างถูกต้องนะครับผู้ซื้อปืนแบงก์กันจะต้องอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับ คือถ้าเกิดต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเนี่ยเราไม่สามารถขายให้ได้นะครับ เดี๋ยวนะ ติดอะไรเอ่ย อ่ะโอเค ก็ไม่เป็นไรนี่ เพียงแต่ว่ามือผมลื่นนะมันก็เลยกดลงยาก ผู้ที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีอ่าไม่สามารถซื้อได้นะครับก็ต้องให้เป็นผู้ใหญ่ซื้อนะครับวิธีการสั่งซื้อก็สำแดงสำเนาบัตรประชาชนในการสั่งซื้อก่อนนะครับใช้สำเนานะแล้วก็เซ็นกำกับเขียนลงไปในสำเนาว่าใช้ในการซื้อปืนแบงก์กันเท่านั้นนะครับแล้วก็ ถ่ายรูปส่งมาหนึ่งรูปนะครับถ้ามาหน้าร้านก็ inbox เอ่อ walk in เข้ามาหรือว่านัดเข้ามาก่อนก็ได้ครับก็เตรียมบัตรประชาชนมาที่หน้าร้านเดี๋ยวมาถ่ายเอกสารที่หน้าร้านนะครับแล้วก็ ทำเอกสารที่หน้าร้านทางร้านจะมีฟอร์มเอกสารให้คุณลูกค้าหนึ่งฉบับ เป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้ ก็คือ มันเป็นเอกสารกำกับการซื้อขายเนาะชื่อลูกค้าอะไรเลขบัตรประชาชนอะไรแบงก์กันยี่ห้ออะไรสีอะไรนะครับอัตลักษณ์ของปืนนะครับแล้วก็มีคำเตือนของที่ร้านพร้อมกับแนบใบอนุญาตค้าสิ่งเทียมอาวุธของที่ร้านใบปห้าจากนายทะเบียนประจำจังหวัดนะครับ แล้วก็มีคำเตือนอยู่ด้านหลังทางร้านจะทำมีแบบฟอร์มตัวนี้เนี่ยกรอกเมื่อลูกค้ายื่นบัตรประชาชนมากรอกเอกสารตรงนี้แล้วก็เราจะจดหมายเลขปืนนะครับแนบลงไปให้คุณลูกค้าหนึ่ง หนึ่งฉบับแล้วก็พับใส่ในกล่องใส่หลังโฟมไปแบบนี้นะครับ ก็เป็นเอกสารกำกับเมื่อคุณลูกค้าได้รับปืนแล้วนะครับปืนแบงก์กันได้รับแล้วนะ ก็สามารถถือถือปืนพร้อมกับเอกสารชุดนี้เนี่ยไปที่อำเภอนะครับ ไปที่อำเภอตามบัตรประชาชนของท่านเพื่อจดแจ้งเป็นสิ่งเทียมอาวุธ รับเพื่อรับใบสอดสองอีกทีหนึ่งนะครับก็คือทางรัฐก็จะออกเอกสารกำกับว่าเราเอาปืนมาจดแจ้งครอบครองสิ่งเทียมอาวุธขั้นตอนก็จะไปถ่ายรูปซ้ายขวาถ่ายในลำกล้องนะครับแล้วก็ออกเอกสารให้กับคุณลูกค้าอีกหนึ่งฉบับ ใส่ไว้ในกล่องนะจากทางหน่วยงานปกครองนะครับอ่ะโอเค เรามายิงทดสอบกัน ขอเริ่มที่สีดำก่อนนะครับ ผมง้างนกแล้วก็ขึ้นลำนะครับ แล้วก็ลง safe นะ ลง safe ก่อนนะให้ดูนะ คือเนี้ยมีลูกกระสุนในลำกล้องแล้วนะผมลง safe แล้วนกดีดกลับแล้วดูนะว่ามันยิงหรือเปล่าบางคนบอกเอ้ย มันได้ยินเสียงดีดแป๊บเนี่ยกลัวมันจะลั่นนะฮะ ไม่ลั่นนะครับมีลูกอยู่ในลำกล้องแล้วไม่ลั่นนะเพราะว่าตัว แผ่นปิดเข็มเนี่ยมันขึ้นมาแทนตำแหน่งของตัวนกนะครับดังนั้น เราปลด safe ขึ้นมาง้างนกอีกทีหนึ่งแล้วสามารถยิงได้เลยนะครับ ทดสอบปืน blank gun นะครับ ISSC สองสอง ห้านัด ตัวที่หนึ่งนะครับอ่ะตัวที่สอง เมื่อกี้สีดำด้วยลูกปลอกเงินนะครับอันนี้ลูกปลอกเงินเช่นเดียวกันนะสีทราย สีทรายลูกปลอกเงินนะครับ อ่านี่ลูกปลอกทองมาครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ นี่ลูกที่ยิงแล้ว นะครับ ปลอกทองลูกที่ยิงช่างแบงค์ปลอกทองลูกที่ยิงแล้วมีกระเด็นไปทางนู้นไหมครับขอขออันนึง อ่ามันกระเด็นไปทางช่างแบงค์นะครับนี่ ลูกที่ยิงแล้วเป็นอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ ก็ มีความรู้สึก มี recoil นะครับ มีการเตะกลับของตัวปืนนะครับเวลายิง ป้อนลูกนะครับเขาเรียกว่าแรง recoil เนาะ แล้วก็ เห็นประกายไฟที่ออกทางลำกล้องคนยิงนะอย่างชัดเจนนะครับ มีแสงมีเสียงแล้วก็มีกลิ่นคล้ายๆกับการยิงปืนจริงเนาะใช้ในการ เจ้าที่ทหารตำรวจใช้ในการฝึกซ้อมรบนะครับหรือว่าใช้ในการเผชิญเหตุถ้าใครติดตามช่องเราก็ จะเห็นว่าทางเราเนี่ย เอาปืน blank gun เนี่ยไปให้เจ้าที่ทหารและตำรวจนะครับใช้ในการเผชิญเหตุใช้ในการซ้อม อ่า Active Shooter อ่าเราทำคลิปอยู่ในช่องนี้แล้วก็ไปสอนเด็กๆตามโรงเรียนนะครับแล้วก็ห้างห้างสรรพสินค้า ในการใช้ในการเขาเรียกว่า Active Shooter นะ อ่าซ้อมแผนนะหนีหนีซ่อนสู้อ่าครับประมาณนี้แล้วก็ ทางร้านเราก็สนับสนุนหน่วยงานราชการนะครับแล้วก็ มีหน่วยงานราชทัณฑ์ก็มาทำหนังสือมาขอยืมปืน blank gun ที่ร้านจำหน่ายอยู่นะครับแต่เราจะมีปืนของเราที่เราเก็บสะสมไว้นะเอาไปให้พี่ๆเอาไปฝึกซ้อมกันนะครับ อ่าประมาณนี้ นี่คือปืน Blank Firing Gun นะครับในราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทอ่ะ แถมลูกหนึ่งกล่องเมื่อกี้พูดผิดไม่ใช่เจ็ดเก้านะเอาไปเจ็ดห้าโปรปีใหม่ โปรโมชั่นปีใหม่นี้นะครับ ปกติมัน เจ็ดพันเก้าร้อย นะเราเอาไปโปรโมชั่นปีใหม่สงกรานต์แล้วกันนะครับปล่อยโปรนี้ไป โอเค น่าจะพอหอมปากหอมคอแล้ว เมื่อกี้ผมยิงไปสักชุดใหญ่ดูแมวฮะ แมวยังหลับได้อยู่เลย โอเค วันนี้ช่างยนต์ต้องขอจบรีวิวนี้เพียงเท่านี้ครับ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจก็แตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็ กดลิงก์ คิว อาร์ Code เข้ามานะครับ มันจะมีลิงก์ คิว อาร์ Code สไลด์ขึ้นมา เพื่อนๆแตะตรงชื่อคลิปวิดีโอจะมีลิงก์ คิว อาร์ Code สไลด์ขึ้นมา เพื่อนๆสามารถแอด Facebook หรือแอด ไลน์ เข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมกับพวกเราได้นะครับ ก็หลักฐานการซื้อขายนะใช้อะไรบ้าง ก็เดี๋ยวแอดมินจะเป็นคนบอกว่าต้องทำยังไง ต้องปฏิบัติตัวยังไงนะครับ แล้วก็ที่ร้านเนี่ยเวลาสั่งซื้อสินค้าเป็นปืนบีบีกันและแบงก์กัน เราต้องขอบอกก่อนนะครับ เราใช้ผ่านบัญชีห้างหุ้นส่วนนะครับ บัญชีบริษัทเนาะ เราไม่มีบัญชีบุคคลนะครับที่ให้โอน ถ้าเป็นบัญชีบุคคลก็จะมีบัญชีชื่อรัฐนินนะครับ ชื่อผมเนาะ แล้วก็ชื่อเมธาพัฒน์สองบัญชีนะครับ แต่โดยหลักๆ เราจะใช้บัญชีห้างหุ้นส่วนมากกว่า เพราะว่าบัญชีห้างหุ้นส่วนตอนนี้เราทำการเสียภาษีนะครับในสินค้าที่เราค้าเสียแวตเนาะที่ร้านเสียแวตทุก ๆ เดือน แล้วก็บัญชีบุคคลที่เป็นบัญชีธนาคารเกียรตินาคิมที่เราเจอก็คือมิจฉาชีพนะครับระวังนิดหนึ่งแล้วก็ต้องบอกก่อนที่ร้านผมไม่ได้มีแบบวิดีโอคอลเข้ามา แล้วก็ขอดูปืนขอดูของขอดูหน้าคนขายก่อน ผมไม่ได้ทำระบบนั้นนะครับ สำคัญสุดเลยบัญชีห้างหุ้นส่วนเนี่ยเป็นบัญชีที่ไม่ใช่ใครก็ได้ไปเปิดได้นะครับ ต้องใช้หนังสือเอกสารเยอะมากเวลาไปเปิดบัญชีห้างหุ้นส่วน ดังนั้นถ้าเราใช้บัญชีห้างหุ้นส่วนให้คุณ คุณเชื่อได้เลยว่านั่นคือที่ร้านเรานะครับ เพราะไม่มีใครเปิดบัญชี เอ็ม โฟร์ ได้นอกจากเราเท่านั้น นะครับ แล้วก็ไอ ขอเปิดกล้องวิดีโอคอลคุยกับผมเงี้ยบางทีผมไม่สะดวกนะครับเดี๋ยวผมเพิ่งไปผ่าตัดมาผมป่วยนะผมก็ไม่สามารถที่จะวิดีโอคอลกับใครได้มากนะครับ วันนี้ก็ พอฟักพักฟื้นดีขึ้นแล้วผมก็เลยมากลับกลับมาทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะฮะร้านอื่นอาจจะมีวิดีโอคอลคุยแล้วก็แบบขอดูของก่อนที่จะ ซื้อก่อนที่จะโอนก็ก็เชิญคุยกับร้านอื่นได้นะครับ ผมไม่มีเนาะนะครับผมผมมีแบบถูกใจก็โอนอย่างเดียว แล้วก็ส่งของนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณครับที่ติดตามกันสวัสดีครับ